เอาจิงซึ้งใจในแะบบโอ้ซึ้งใจแทนแทนพี่โมจริงค่ะคือแบบคือไม่ว่าจะแบบทุกสิ่งที่ทุกคนตั้งใจทำให้หรือแม้กระทั่งแบบได้ได้เห็นภาพพี่ๆทุกคนตั้งใจมาส่งพี่โมเชียร์รู้สึกซึ้งใจแทนสภาพจิตใจเชียร์ในวันนี้มันจะเป็นยังไงบ้างมันไม่มันมันเลยมันมีแต่คำว่าคิดถึงแล้วนันค่ะมีแต่คำว่าคิดถึงเพราะว่าวันนี้คือเชียร์เชื่อว่าทุกคนมาส่งด้วยด้วยความรักด้วยความเจตนาหวังดีให้ให ให้ทุกอย่างออกมาเป็นเป็นงานที่สมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดสําหรับพี่โมนะคะแล้วก็เป็นความตั้งใจดีของทุกคนที่มาสง่งซึ่งซึ่งเราก็ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเป็นคนนั้นด้วยเมื่อวานเห็นว่าเพิ่งมีการรวมตัวกับแก๊งเพื่อนเป็นจากีตาควารักด้วยเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทําอะไรให้กับโมไหมคะต้องบอกว่าจากที่เมื่อวานมีมีคนได้เห็นว่าแก๊งเ็นจกิตาความรักได้รวมตัวกันนะคะคือพี่ซีพี่ซีสิวัตรเขา ม,มีมีมีรายการทาง youtube นะคะที่ที่ตั้งใจว่าพวกเราเบนจาเนี่ยมาร่วมร่วมร่วมกันทำอะไรเพื่อส่งพ่โมกันก็เพราะว่าคือเรื่องนี้จะจะยี่สิบปีแล้วด้วยแล้วก็เหมือนเป็นจุดกำเนิดที่พวกเราทุกคนได,ได้ได้เจอกันแล้วก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนเรามีความรักความผูกพันกันมากๆะคะ่ะเราต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็บางคนก็เหมือนอาจจะไม่ได้ ทำงานในวงการแล้วหรือว่าแบบมีมีเส้นทางชีวิตที่ต้องบอกว่ากระจายหายกันไปอะค่ะแต่ว่าพอแค่บอกว่าจะมารวมตัวกันทําอะไรให้พี่โมโทุกคนก,ก็รวมตัวกันได้เลยอะไรนะคะใช่ค่ะก็กพี่บิ๊กพี่บิภูชิสาเขาก็ตั้งใจเอาดอกไม้ไปไปวางไว้ที่ท่าเรือด้วยก็เหมือนเป็นต,ตัวแทนพวกเราด้วยแล้วก็หรือคือก็มีร้องเพลงบาง,บางเพลงให้ให้กับพี่โมโก็คือเป็นเพลงที่เราได้เห็นเห็นพี่โม อยู่กับเพลงนั้นเป็นครั้งสุดท้ายก็คือจากนี้ไปโนนิรันนะคะตัวมาด้วยกันตั้งแต่แรกเริ่มข้อวงการจนถึงวันนี้ก็คือเป็นเกือบย0สปีแล้วเลยเพื่อนคนนึงต้องจากไปแบบนี้ยตัวเราเองเราเป็นยังไงก็พยายามมองมองเรื่องวัฏจักรเวียนวายตายเกิดเป็นเรื่องปกติแหละค่ะแต่ว่าแค่มันเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปสําหรับเราที่เรารู้สึกเท่านั้นเองคือยอมยอมแล้วว่าทุกวันนี้มันยังมีความเสียใจแหละแต่ว่า เราเราก็มองความเสียใจเป็นความเป็นความคิดถึงอ่ะเป็นความแบบเหมือนคิดคิดถึงแต่สิ่งดีๆมิตรภาพดีๆอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะเพราะเชียเชียเชียเชื่อว่าทุกคนก็จะคิดถึงพี่โมแต่ในเรื่องดีๆเหมือนกันที่จากเด็นข้อตกลงที่เราถูกใสมาตลอดตอนนี้มันเริ่มกอย่างบ้างหรือยังในความรู้สึกของเราอสำหรับเชียคือในตอนนี้นะคะคืออยากอยากรออยากรอทุกข้อสรุปที่ที่มีเหตุและผลที่ชัดเจนนะคะเพราะว่า ตลอดตลอดทางที่ผ่านมาคือมันมันมักจะมีคําถามเนาะมันมักจะมีอะไรบางอย่างที่เราฟังแล้วเราก็สงสัยในกระบวนการหรือว่าสงสัยในคําให้การหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าณวันนี้คืออยากให้ทุกอย่างที่สรุปออกมาเนี่ยเป็นเป็นข้อที่ทุกคนฟังแล้วมันดูเป็นเหตุเป็นผลที่ชัดเจนไม่ไม่มีเงื่อนงำไม่มีข้อสงสัยนะคะได้ได้แต่หวังอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเชื่อว่ามัน ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่เต็มที่อะค่ะแม้กระทั่งทุกคนที่ที่ให้ความสนใจกับข่าวนี้ก็พร้อมที่จะสืบหาความจริงกันทั้งนั้นแหละเพื่อเพื่อเพื่อผู้หญิงคนนี้นะคะก็ก็อยากให้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงเนี่ยสรุปออกมาด้วยด้วยข้อเท็จจริงที่เป็นเหตุเป็นผลและมีความมีจิธรรมที่สุดครับะเทียบกัตอีแล้วก็ดูตลอดนะคะว่าข่าวมันมีที่ท่าไหนอะไรคลิปอะไรออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้อง มีมีความติดตามอยู่ตลอดจริงๆค่ะสำหรับตัวเชียเพราะว่าเชียเชียรอรอดูรอฟังอยู่ตลอดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในในบางข้อที่ที่มีออกมาให้เราได้ได้เห็นกันอะไรแบบเนี้ยบางบางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่ในส่วนของทางกระบวนการที่ออกมาตอบเรื่องนี้โดยตรงฉะนั้นแล้วคือเชียถูกบอกว่าเชียไม่ได,ไได้ไม่ได้ปักใจหรือไม่ได้แบบว่าเออเอียงเอียงอะไรแต่ว่าเราเราขอมาแค่ว่าเมื่อ คำท,ที่ออกมาอย่างเป็นทางการข้อถแถลงการอย่างเป็นทางการข้อสรุปเนี้ยเป็นข้อที่ชัดเจนได้ไหมได้หรือเปลเ่าเทียกบกับกับแตงยิงกับแตงโมเทียบโอกาสในขั้สุดท้ายตนนันเองผมต้องยอมรับว่าด้วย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 ชีวิตเส้นทางที่มันแตกต่างกันไปค่ะคือก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้เจอหน้าค่าตากันตรงๆง,งเจอก็ผ่านฐานคือต้องบอกว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะๆเนี่ย มันก็มักจะเป็นในกองถ่ายละครแต่ว่าใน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 หลังภายอาเขาเรียกว่าอะไรอะเบื้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยในการคุยกันในการอะไรที่แบบเราไม่เจอหน้ากันอะมันก็ยังมีการเหมือนคุยกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงเชียเสียได้แบบเสียได้มากมากเลยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในช่วงช่วงช่วงที่เราจะทําละครกระสือลำซิงอะค่ะ จริงๆคนหนึ่งที่เชียร์นึกถึงมากๆเลยนะแล้วก็อ,อ,อยากอยากให้ร่วมงานกันอยากได้มีโอกาสกลับมาทำงานแัน่คือพี่โมเราเราติดต่อพี่โมไปเราคิดถึงอะเราอยากแบบเอออยากได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในกองถ่ายอีกครั้งนึ่งอนะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นที่ที่แบบเราอยู่ด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ณตอนนั้นเนี่ยคือเออชียร์ยังเสียดายอยู่เลยว่าเชียร์เชียร์น่าจะซื้อเขามากกว่านี้อนะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราเราไม่เคยรู้เลยว่าช่วงที่เราไปติดต่อเขาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาเองสภาพจิตใจค่อนข้างย่มแย่มากย่มแย่ย่ําแย่แล้วเรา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 จะตือเขามากกว่าน,นี้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีวิธีในการหว่านล้อมอะไรก็ได้ให้เขาแบบมารับเรื่องนี้นะคะ่ะมันแต่ว่าเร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 าพลาดตรงไหนไปจริงเป็นเรื่องที่เชยเสียดายมากเสียดายมากเลยค่ะเชื่อว่า กับพี่โมเองน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราคิดถึงเขาอะว่าเรายังยังนึกถึงอยู่ตลอดนะคะมันไม่มีอะไรที่จะไม่นึกถึงอะไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะได้แต่คิดถึงได้แต่เออมื่อวานไปถ่ายด้วยกันยังพอมองไปรูปพี่โมเราก็ยังคิดอยู่เลยว่าเรื่องจริงหรอว่าแบบมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ มันรู้สึกเร็วไปจริงๆค่ะแต่ว่าก็วันนี้ก็เชื่อว่าพี่โมรับรู้แหละว่าพวกเราทุกคนคิดถึงมากๆแล้วเชียร์ก็คิดถึงพี่มากก็พูดอยู่ตลอดเลยว่าคิดถึงนะคิดถึงเอาว้อะไรอย่างเงี้ย